ไปครับวันนี้ก็มา ยามเบ็ดคือเก่าครับ วางเบ็ดไว้10-20 ตัว ขอบบ่อ มาดูเบ็ดยังไงวันนี้ พระก็ยังสวดอยู่เลย อุ้ยเสียงปลา อู้อู้ ดูกันครับว่าจะมีตัวไหม ลุยน้ำอีกเหมือนเดิม น้ำยังไม่ลดเลย โอ้ <laughs> ปลาจะไม่ได้คนล่วงไปแล้ว <laughs> มีไหม โอ้โห <laughs> ลงทั้งตัวปลาก็ไม่กินเบ็ดอีก โอ้ ทิ่มหัวทิ่มอยู่ มีตัวไหม ตามไปดูดิ หัวทิ่มลงอีกซะ พระก็สวดดีจังเลยวันนี้ <laughs> ลงมาหาปลาไม่ได้ปลาอยู่นี่ หาปลาไปส่งพระแล้วพรุ่งนี้แล้วจะตัวสวยๆไปฝาก ดึงขึ้นเลยอืดอืดอืด ลงไปพานลงไป ดึง ปลาไหลครับโอ้โหปลาไหลครับนี่ครับพี่น้องครับ ปลาไหลกำลังงามเลยครับ เพิ่งกินใหม่ๆมั้งนี่ อุ้ยโอ้โห ขาดไหม มันพันจนลงไปมันก็ตายลงไปพันจน มิดขนาดนั้นนะ แมวมาไง ไป ต่อ ตัวแรกครับ ปลาไหลตัวแรก ไปครับไปดูเบ็ดตอนเช้ากันครับ ตอนเช้าๆอากาศดีๆวันนี้ นี่ครับนี่ เช้านี้ครับดูข่าย เล็ก
หอยปูปลาครับ
หมอ ปู แก้มช้ำ ไปครับไปดูเบ็ดต่อ ไปต่อครับ ตาม <laughs> แขนก็สั้นขาก็สั้น ตาย ยาวขนาดนั้นเลยเหรอเชือกอะ ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะ
ไหล
อะไรครับพี่น้องครับ พาไปสักไกลเลย ดูตัวสิ โอเคตัวกำลังงาม จะเหลือพันลึกขนาดนั้นนะ ขึ้นมาก่อน ตัวนี้ลากได้ครับไม่มีหลุดตัวนี้ ไปต่อครับตัวแรก คืนนี้ปลาหมอกับยี่สกตัวหนึ่งเมื่อคืน อุ้ยอุ้ยดิ้นยังดิ้นอยู่เลยยังดิ้นอยู่เลย เฮ้ย ดิ้นตึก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 อยู่เลย ไหนล่ะ ขาดซะ โอ้ย
ก็ปล่อยปลาด้วยเราอะ
เอาแบบมันกินเมื่อเช้านี่นะนี่
ปลาหรือกบต้องร้องเงี้ย
ตัวกำลังดีเลย เรียบร้อยตัวที่สองครับ พอแล้วครับเช้านี้สองตัวปลากดตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง กลับบ้านได้